สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎก็สามารถดูได้นะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน 2564 นะคะเป็นดวงภาพรวมงานเงินความรักเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงไพ่นำดวงท่านก่อนนะคะจากไพ่องค์พระพิฆเนศนะคะท่านจะได้ไพ่พระพิฆเนศปางอะไร นะคะหมายเลขอะไรนะคะประจำเดือนนี้นะคะชาวกรกฎนะคะได้ไพ่ หมายเลข5นะคะปางคู่ชายานะคะพลังจากหญิงผู้หญิงและความงามงานกับผู้หญิงอ่ะท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากเพศหญิงนะคะจะดีมากนะคะเจ้านายที่เป็นผู้หญิงเพื่อนที่เป็นผู้หญิงก็ได้ จะช่วยเหลือเกื้อกูลท่านเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ท่านได้หมายเลข27นะคะปางสองเสียนนะคะ มีมนุษยสัมพันธ์จิตวิทยาที่ดีก็แปลว่าท่านจะเจอคนที่รักและเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลนั่นแหละค่ะนะคะไพ่ท่านดีมากเนาะโอเค เรามาดูไพ่พื้นดวงท่านด้วยนะคะ พื้นดวงของชาว ราศีกรกฎเดือนกันยายนมีไพ่อะไรขึ้นมาบ้างนะคะดูพลังงานไพ่พร้อมกับอาจารย์ได้เลยอธิษฐานจิตไปพร้อมกับที่อาจารย์สับไพ่ก็ได้ โอเคเรามาลุ้นกันค่ะเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างในเดือนกันยายนนะคะพลังงานใบแรก มีความสุขค่ะไพ่ราชินีถ้วยขึ้นมาเป็นไพ่ทำร้าน เป็นไพ่Prince of Chalice เจ้าหญิงถือถ้วยแต่ไพ่นี้อาจจะเป็นการนั่งรอคอยอะไรสักอย่างการนั่งเม่อๆอยู่นะคะ แต่ก็เกิดความสำเร็จแล้วค่ะเพราะว่าท่านได้ไพ่ เด็กถือถ้วยเป็นการนั่งรอแต่ท่านได้พลังงานหนึ่งถ้วยขึ้นมา ได้ไพ่ Lover ขึ้นมานะคะแล้วก็ได้ไพ่ Justice ได้ไพ่8ถ้วย โอ้ได้ไพ่ The Sun ไพ่ใหญ่ Major ใหญ่นะคะแต่ก็มีไพ่9ดาบลุ้นที่ใบสุดท้ายด้วย3ดาบอันนี้อาจารย์ต้องดูหลังไพ่แล้วล่ะบ้า9ดาบ3ดาบ8ถ้วยขึ้นมานี้หลังไพ่สื่ออะไรนะคะ ไพ่ราชินีดาบมาหลังไพ่นะคะโอเคเรามาดูกันเลยว่า คือเรื่องอะไร ที่เป็นประเด็นปัญหานี้อาจารย์มองเป็นเรื่องของความรักละค่ะไพ่3 ดาบแล้วก็8ถ้วยเป็นภาพผู้หญิงยืนซับน้ำตาอยู่เนี่ย ภาพคน ชายคนหนึ่งเดินหันหลังจากไปหมายเลข3ดาบดาบเสียบหัวใจก็ได้ มีนก3ตัวก็คือรักซ้อนรักสามเศร้านะคะกำลังใจ นะคะ9ดาบท้อแท้ผิดหวังอยู่นะคะ Lover สิ่งที่เคยรักเคยผูกพันตอนนี้แปรเปลี่ยนไปนั่นเองนะคะท่านยังรอการปรับความเข้าใจกับคนรักอยู่ นะคะท่านยังให้โอกาสเขาในการที่เขาจะ กลับมาขอโทษ นะคะท่านยังยืนอยู่ตรงนี้ นะคะ ยืนอยู่ตรงนี้ยังให้โอกาสก็คือไพ่1ถ้วยกับ The Sun แล้วก็ไพ่ Temperance การปรับความเข้าใจ Justice การใช้เหตุและผลการใช้หลักของความเป็นจริงอย่าหลอกลวงอะไรกันอีกเลยอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกรกฎที่มีปัญหาความรักอยู่นะคะอาจารย์มองว่าท่านยังมีความเข้มแข็งที่ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยก็คือพลังงานราชินีดาบ เป็นภาพยืนถือดาบมาดมั่นเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะท่านถึงแม้ว่าท่านจะเสียใจแต่ อาจารย์มองไม่มีใครเห็นน้ำตาชาวกรกฎง่ายๆเลยเดือนนี้นะคะ ท่านก็ให้โอกาสคนรักอยู่นั่นเองอาจารย์มองเรื่องของมือที่3เหมือนคนรักของท่านไปเจออะไรใหม่ๆแล้วเหมือนกับไปลุ่มหลงอยู่จากหน้าไพ่ที่เป็นนะคะแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าเลิกกันนะคะแต่มีปัญหาอยู่ นะอาจจะนิ่งๆไม่คุยกันอาจจะทะเลาะเบาะแว้งหรือเขาอยู่ไม่ติดบ้านเกิดขึ้นเลยเพราะเป็นไพ่การเดินจากกันไปนะคะ ก็ต้องมาดูกันแหละค่ะว่า แล้วเขาจะกลับมาไหมเดี๋ยวค่อยขยายความต่อนะคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของเอกสารเรื่องของการฟ้องร้องคดีความกับคู่กรณีอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของคดีความฟ้องร้องนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยเดอะซันขึ้นมานี่คือชัยชนะเลยนะคะเพราะฉะนั้นชาวกรกฎจะได้รับชัยชนะได้รับผลประโยชน์ Justice ตาช่างคือไพ่ความยุติธรรมและท่านยืนถือถ้วยยิ้มอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องนี้ถือว่าผ่านได้นะหรือใครบางคนเดินเรื่องเอกสาร กับหน่วยงานราชการหรือ หน่วยงานแบงก์อะไรอยู่ก็แล้วแต่ในเรื่องของตัวเลขเงินผลประโยชน์อะไรอยู่เนี่ยท่านก็ยังได้รับความสำเร็จนั้นเหมือนกันค่ะโอเคมาพูดในเรื่องงานกันบ้างนะคะถ้าเป็นเรื่องงานนะคะ งานเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับไม่ได้ดังใจอยู่เหมือนกันนะคะจนมีความรู้สึกอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายนะคะทำแล้วอยากเปลี่ยนแปลง แต่เดือนนี้นะคะ อาจจะ ยังไม่เหมาะในการ ย้ายงานสักเท่าไหร่ถ้าจะเปลี่ยนจะย้ายจริง โอกาสน่าจะเริ่มที่ไม่ปลายเดือนก็ต้นเดือนถ้าจะเอาเดือนนี้จริงๆปลายเดือนยังได้อยู่นะ ปลายเดือนของกันยายนยังได้อยู่หรือไม่ก็ ต้นเดือนหน้าไปเลยนะคะที่อาจารย์มองไพ่ Justice ไพ่หนึ่งถ้วยไพ่ The Sun เนี่ยจะแปลการทำสัญญา เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้นะคะแต่ถ้ายัง ไม่สิ้นเดือนกันยาก็อย่าเพิ่งนะคะ ก็อย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่ง รีบแบบ ตัดสินใจหุนหันพลันแล่นออกไปก่อนแล้วค่อยไปหางานเคว้งก่อนเลยนะคะแบบนี้คิดให้ดีนะคะท่านยังอยู่ได้ นะคะกรณีที่ใครเจอปัญหาอยู่นะถูกกดดันอยู่เรื่องของงานอาจจะแบบอุ้ยมาลุมท่านคนเดียวแบบงานหนักอ่ะท่านมีความรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมอยู่ก็ได้นะ ก็เลยเบื่อเบื่อเงี้ยนะคะอดทนนิดนึง ปลายเดือนถึงต้นเดือนหน้าก็ค่อยเปลี่ยนนะคะ สำหรับท่านที่มีปัญหาในเรื่องงานนะคะ โอเคในเรื่องของการเงินค่ะถ้าเป็นการเงินเนี่ยตำแหน่งการเงินไพ่ คือ เด็กถือถ้วยนะคะแต่มีขยาย3ดาบกับ9ดาบอาจารย์มองเป็นเงินหมุน เป็นภาวะเงินหมุนเข้าซ้ายออกขวาก็คือยังหมุนไปได้แหละแต่เงินเดือนนี้ต้องรอบคอบต้องเซฟให้มากๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งหาแบบ อะไรเสริมเพิ่มเติมจากสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นิดนึงนะคะใครที่ทำงานหลักอยู่แล้วไม่ได้คิดจะลาออกจากงานก็ดีแล้วแต่ท่านควรจะต้องหาอะไรเสริมที่ท่านมีความคิด คือไพ่ Page of Chalice เนี่ยอาจจะคิดนะ เพราะอยู่ตำแหน่งการเงินอาจจะคิดในเรื่องของการหารายได้อะไรประมาณนี้อยู่เหมือนกันนะคะถ้ามองไพ่ถ้วยท่านขึ้น เด็กโทษทีค่ะราชินีถ้วย เด็กถือถ้วยนั่นแหละค่ะ Page of Chalice นะคะ Queen of Chalice แล้วก็ Eight of Chalice นะเป็นไพ่ถ้วยเนี่ยอาจจะขายพวกของกินอาหารการกิน หรือพวกเครื่องสำอาง ความสวยงามเนี่ยท่านทำได้นะขายออนไลน์ก็ได้ช่วงนี้เนาะเนี่ยเสริมแบบนี้จะตอบโจทย์ในเรื่องเงินของรายได้ของท่านดีขึ้นค่ะนะคะ แล้วก็ฮวงจุ้ยบ้านให้ซ่อมประตูหน้าต่างด้วยนะคะมีเกณฑ์ชำรุดหรือ มันฝืดเปิดปิดแล้วไม่สะดวกเนี่ยนิดนึงไม่งั้นเนี่ยแหละเป็นปัญหาเงินฝืดเงินรั่วไหลได้ นะคะซ่อมแซมประตูหน้าต่างที่มองเห็นนะคะฮวงจุ้ยบ้านจะเป็นปัญหาในด้านนี้อยู่นะคะ ด้านสุขภาพอาจารย์มองว่ายังแข็งแรงค่ะไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ภาพที่ขึ้นก็ประมาณนี้ดูไพ่สรุปอีกครั้งหนึ่งแนวโน้มไพ่ สรุปของท่านจะเป็นอย่างไรนะคะภาพรวมทุกเรื่องเลยนะคะ ไพ่สรุปของชาวกรกฎค่ะ ได้ไพ่พระราชาถ้วยนะคะ ได้ไพ่10ดาบ อย่าเพิ่งตกใจนะดูไพ่ขยายเขาก่อนนะคะ10เหรียญค่ะเนี่ยแสดงว่าจบปัญหาได้นะ4ดาบ ใบสุดท้ายค่ะ7เหรียญโอเคค่ะก็ที่อาจารย์พูดไปอาจจะเครียดเรื่องเงินละค่ะไพ่10ดาบกับ4ดาบแล้วขยายด้วยไพ่เหรียญนะคะแปลว่าเครียดเรื่องเงินอยู่จริงๆแต่ปัญหาจบได้นะคะไพ่4ดาบกับ10ดาบมีไพ่ขยายที่ดีคือจบนะคะแต่ถ้าไพ่ขยายที่อย่างเป็น Tower ขึ้นมานี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าท่านเครียดในเรื่องของเงินเรื่องของ งานอยู่ปัญหาจะคลี่คลายจะราชาถ้วยจะมีพลังงานธาตุน้ำความอบอุ่นความเห็นอกเห็นใจมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือท่าน นะคะท่านก็สามารถที่จะผ่านพ้น นะคะเมื่อกี้ก็ขึ้นเนาะผู้ใหญ่ผู้หญิงจะช่วยเหลือแต่ภาพนี้เป็นผู้ใหญ่ชายก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะมีคนช่วยเหลือท่านแน่นอนนะใครที่คิดเรื่องของการหาเงินหารายได้ก็จะมีช่องทางดีๆเข้ามายังมีโอกาสดีๆเข้ามาอยู่นะคะในเรื่องของความรักก็ยังสามารถที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ยังมีไพ่10เหรียญยังมีไพ่7เหรียญก็ยังแปลว่ายังไม่ถึงขั้นแบบ จบทางใครทางมันยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นจบเพื่อจะเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะไพ่10ดาบจบ10เหรียญกลับมานะคะให้เวลากันนิดนึงไพ่4ดาบนะคะทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายคือ7เหรียญจะหมายถึงความสมบูรณ์ได้นะคะเงินที่มันงอกเงยถ้าแปลความสัมพันธ์ก็คือความสัมพันธ์จะค่อยๆยกระดับให้มันดีขึ้นดีขึ้นยังไม่ได้แปลว่าอุ้ยดีขึ้นทันทีแต่มันจะ ประมาณเลข7คือพลังงานดาวเสาร์นะคะมันจะเป็นลักษณะของความค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวก็ดีขึ้นนั่นเองอาจารย์แปลได้ประมาณนี้โอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ